เรียนเรียนทำทำทำ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสด
ดี
ี
ค่ะ
เอ๊ะวันนี้ครูสาจะให้เด็กๆทำอะไรนะ
ก็ต่อ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
หยิบขนม
อ่า วันนี้ครูสา จะให้เด็กๆเป็นนักทดลองวิทยาศาสตร์
ปวดชุย
ว้าวใครอยากเป็นนักทดลองบ้างค่ะยกมือขึ้น
แจ๊
เอาค่ะ ครูสาก็ มีเรื่อง ที่จะสอนเด็กๆวันนี้คือ น้ำเป็นตัวแพร่กระจายแต่เอ๊ะ น้ำมันแพร่กระจายยังไงนะ เดี๋ยวครูสาจะให้ดูว่าวันนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้าง นี่คืออะไรคะ
น้ำ
น้ำ น้ำเป็นสีอะไรคะ
สีขาว
โอ้โหทำไมเก่งจังเลยเนี่ย
ขาว
แล้วก็มีอะไรเอ่ย
ที่สองหอยผ้า
ที่สองของไทยเขาเรียกว่าแว่นขยาย
แม่
แว่นขยายแว่นขยาย
แม่ อันนี้แม่ละ
นี่อันนี้เขาเรียกแว่นขยายไงคะลูก
แต่เปียกตัว
นี่ แว่นขยายอ่ะคุณลองมาเดินดูค่ะอ่ะโชว์ให้เพื่อนดูซิอ่า แว่นขยาย อ่ะดูโอเคเดี๋ยวให้ทำทุกคนอ่ะไปนั่งก่อน ต่อไป นี่คืออะไรเอ่ย
รอ รอ
เขาเรียกว่า หลอดดูด
รอดู
หลอดดูด
รอดู
อ่า ต่อไป นี่ล่ะ
ที่นี่ที่นี่
อะไรนะคะ
ที่นี่
ที่หนีบอุ้ยหนีบอะไรเอ่ย
เก็บไดโนเสาร์
อ่าอ่าหนีบไดโนเสาร์หนีบอะไรอีก
อีเต่า
อ๋อหนีบได้
อีแมลง
หลายอย่างเลยหนีบแมลงอ่าโอเค
อีแมลงตายเลยนะ
ต่อไปอันนี้อะไรเอ่ยคะ
จ้า
จานเอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้ใส่ ของ
อ๋อเอาไว้ใส่ของใส่ข้าวใช่ไหมคะ
จ้า
และที่สำคัญคือ
ขนม
อะไรเอ่ยขนมอะไรเอ่ย
ขน ม
ขนมอะไรคะ
ขนมเอ็ม
อะไรนะคะ
เอ็ม
เอ็ม เอ็ม กินได้ไหมคะ
ไม่ได้
กินได้ไหมคะ
ได้
กินได้แต่วันนี้ครูสาจะทำการทดลอง
อะไรอ่ะ
ขนม เอ็ม เอ็ม ขนม เอ็ม เอ็ม เนี่ย
เออ
จะมีหลายสีเลยนะเดี๋ยวครูสาจะแกะให้ดูติ๊กตอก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  โห เยอะมากเลยครูสาจะแกะแล้วนะ แกะใส่
ว้าย
แก้วโอ้มีกี่สีคะเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยแต่วันนี้ครูสาจะเอาแค่สามสีเท่านั้นในการทดลองดูนะครูสาจะทดลองให้เด็กๆดูเดี๋ยวจะให้เด็กๆทำนะคะ เราต้องใช้จาน แล้วก็ ที่
นี่
ที่
นี่
นี่ครูสาจะหยิบสีนะครูสาอยากได้สีแดงครูสาหยิบสีแดงแล้วนะ อ่ะนับสินี่สีอะไรคะเด็กๆสีแดงครูสาใส่ลงไปหนึ่ง ครูสาอยากได้สี สีอะไรเอ่ยนะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกสีอะไรคะ น้ำเงินครูสาก็ใส่ลงไป ต่อไปครูสาอยากได้สี สี สีอะไรคะ อาใส่เข้าไปแต่เอ๊ก่อนที่เราจะทดลองครูสา จะให้เด็กๆร้องเพลงก่อนอันนี้เอาวางใส่ในจานก่อนนะ เรามาร้องเพลงกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวครูเก๋จะช่วยร้องนะอ่ะพูดตามครูสาแผ่กระจายแผ่กระจาย น้ำเป็นตัวทำละลาย แผ่กระจายแผ่กระจาย น้ำเป็นตัวทำละลายแผ่กระจายแผ่กระจายน้ำเป็นตัวทำละลายแผ่กระจายแผ่กระจายน้ำเป็นตัวทำละลายอ่ะทีนี้ร้องพร้อมกันหนึ่งสองสามแผ่กระจายแผ่กระจาย น้ำเป็นตัวทำละลายแผ่กระจายแผ่กระจายน้ำเป็นตัวทำละลาย ตบมือตัวเองค่ะ เมื่อครูสา เอานำขนมเนี่ยมาใส่ในจานแล้วจากนั้นครูสา ก็จะเอาน้ำนะคะ นะแต่ครูสายังไม่ยังไม่บีบน้ำเข้าไปนะสมมุติครูสาบีบน้ำปุ๊บเข้าไปน้ำก็จะมาอยู่ในหลอดนี้แล้วนะครูสาก็จะหยดน้ำเข้าไป บนขนม เอ็ม เอ็ม โอเค แล้วเด็กๆคิดว่า เอ็ม เอ็ม เนี่ยขนม เอ็ม เอ็ม เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น
สีอ่อน
ฮะ
สีอ่อน
เอ๊ะติ๊กตอกติ๊กตอกไม่รู้เหมือนกันถ้าเด็กๆอยากรู้เราพร้อมที่จะทดลองกันหรือยังคะ
พอแล้ว
พร้อมไหมคะ
พอแล้ว
แต่เอ๊ะครูสาจะต้องแบ่งก่อนนะคะเราเวลาเราทำเราแย่งกันได้ไหมคะ
ไม่
ครูสาก็จะมีคนกลุ่มที่หนึ่งมีหนึ่งสองสามกลุ่มที่สองก็มีหนึ่งสองสามกลุ่มที่สามก็มีสามคนอ่ะทีนี้เราทุกคนช่วยกันเอาอุปกรณ์ออกมาค่ะ
แต่ยังไง
เอาอุปกรณ์ออกมา มาค่ะ แรกเลยเราใส่อะไรเข้าไปคะ อะไรคะ เอ็มเท่าไหร่กี่ชิ้น
สาม
สามชิ้นใส่ลงไปใส่ลงไปใส่ลงไปเสร็จแล้วปุ๊บเราใส่อะไรลงไปอีกคะ น้ำเก่งมากหยดน้ำลงไปเสร็จแล้ว เอ็ม เอ็ม กลายเป็นอะไรคะ โอ้กลุ่มนี้บอกว่ากลายเป็นสายรุ้งใช่ไหมคะสีมันเป็นยังไงคะสีมันเป็นยังไง สายรุ้งเขาเรียกว่าสีก็จะกระจายตามน้ำที่เราหยดไปใช่ไหมคะน้ำก็จะกลายเป็นสีต่างๆนะคะน้ำก็จะทำให้ เอ็ม เอ็ม เนี่ยเป็นยังไงคะและ
ลา
ละลายกลายเป็นสีต่างๆสีสายรุ้งเออสีสีอะไรอีก
สีเขียว
สีเขียวเออสีอะไรอีก
สีชมพู
สีชมพูสีแดงสีอะไรอีกคะ
สีเขียว
สีเขียวสีต่างๆเลยนาย เอ็ม เอ็ม ก็ละลาย ตามที่เราหยดหยดน้ำเข้าไปใช่ไหมคะแต่เด็กๆรู้ไหมคะไม่ใช่แค่ เอ็ม เอ็ม ที่เราหยอดน้ำลงไปแล้วน้ำก็ละลายกลายเป็นสีต่างๆเด็กๆคิดว่ามีอะไรบ้างเอ่ยอะไรอีกนอกจาก เอ็ม เอ็ม แล้วถ้าเราเอาน้ำหยดเข้าไปผสมกับน้ำแล้วละลายอะไรบ้างที่เด็กๆรู้ อะไรคะ เอ็ม เอ็ม นอกจาก เอ็ม เอ็ม มีอะไรอีก มีอะไรอีกคะ ฮะ
น้ำ
น้ำและอะไรอีกสมมติครูสาเอาเกลือใส่เข้าไปเกลือมันเป็นเม็ดๆใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดครูสาเอาน้ำใส่ลงไปปุ๊บเกลือมันเป็นยังไงคะ
เป็นน้ำ
เกลือมันจากที่เป็นก้อนแล้วกลายเป็นยังไงคะ
หลัง
เป็นละลายมันก็จะละลายออกไปใช่ไหมคะเกลือก็สามารถละลายได้ถ้าใส่น้ำลงไป มันมีเยอะแยะมากมายไม่ใช่แค่ เอ็ม เอ็ม นะคะน้ำมีประโยชน์มากๆและช่วยทำให้กระจายได้อะไรก็ได้ที่เราใส่ไปแล้วกระจายเป็นสีต่างๆ เอ็ม เอ็ม ก็กระจายเป็นสีต่างๆใส่น้ำตาลน้ำตาลก็ละลายเวลาอุตส่าห์อยากกินกาแฟจังเลยอุตส่าห์ก็เอาผงกาแฟใส่แก้วเอาน้ำตาลใส่แก้วถ้าเรากินไปเลยดื่มไปเลยแบบนี้ได้ไหมคะเราต้องใส่อะไรลงไป
น้ำ
ใส่น้ำเพื่อที่ให้น้ำกาแฟกับน้ำตาลเป็นยังไงคะ อะไรนะคะละลายนั่นเองอ่ะแผ่กระจายแผ่กระจายน้ำเป็นตัวทำละลายแผ่กระจายแผ่กระจายน้ำเป็นตัวทำละลายอ่ะตบมือให้ตัวเองค่ะ ขอบพระคุณ